ท่านผู้ชมอันกลาง โดนครับผมท่านผู้ชม กินทีแรกเลยนะครับ เอ๊ะ อันนี้นะครับนี่ เอาวะ โอ้ โดนแล้วครับท่านผู้ชม นี่ไง โอ้ย อุ้ยโดนพร้อมกันแล้วครับ เจ๊ก็โดนครับผมนู่นนะ โอ้โห พี่ตั๊กข้างหลัง <laughs> โอ้ตัวเพียนไซส์สวยครับ โอ้โหว้าวพร้อมกันวะ <laughs> ดี
ไปเลยเนาะ
โดน
บอกแล้วอะ
เอ้ย ไปอีกแล้วโอ้ยหลิวโอ้ยโอ้ยใหญ่ใหญ่
แล้ว เอ็งตัวใหญ่ ใหญ่หรือมุน
ใหญ่โอ้โห
โอ้ยเอ็ง เอ็งช่วยหน่อย
ตักเลย
เอ็ง
ใหญ่ โอ้โห เอาอีกแล้วครับโอ้ยหลิว
อุ้ย
โดนอีกแล้ว
เอ้ยเอ็ง
หลิวโดนอีกแล้ว โดนครับผมท่านผู้ชม ตัวแค่นี้นะครับดิ อุ้ยเอาอีกแล้วมาอีกแล้วเจ๊งัด งัด งัดโอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รวมถึงนานานักตกปลากันด้วยครับ เช้าเช้านี้ตอนนี้ก็หกโมงสามสิบห้านาทีนะครับ มีโอกาสมีเวลามาอยู่ที่ หมายบึงล้มนะครับ โซนปะปานะครับผม ก็เป็นครั้งที่สามละที่เข้ามาที่หมายนี้นะครับ วันนี้ตะปองก็เอา อุปกรณ์ตกหน้าดินมาทั้งหมดสามชุดนะครับ แล้วก็แม่บ้านมานั่งตกชิงหลิวด้วยนะครับ วันนี้ ก็ มาลุ้นมาตามติดตามกันครับว่าจะมีผลงานหรือไม่นะครับผม วันนี้ตะปองก็มีสูตรเหยื่อมาให้ได้รับชมกันครับว่า วันนี้เอาอะไรมามั่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าสูตรเหยื่อในครั้งนี้ตะปองใช้ ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ ตรงนี้เซตอุปกรณ์ก่อนนะครับผมแล้วก็มาเจอกันครับผม มาครับผมวันนี้เราจะมาทำ เหยื่อเอาไว้ตกปลากันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะครับผม วันนี้ก็ นี่ครับ ด้วยลำนะครับใช้ลำระเบิดเลยครับผมท่านผู้ชม หนึ่งกิโลกรัมไปเลยนะครับผมนี่ แล้วก็ มี ไฮเกรดเก้าเก้าสามสามนะครับนิดหน่อยครับ มีมะพร้าวตากแห้งนะครับผมนี่ ก็สักกำมือก็กว่านะครับ ประมาณนั้นครับผมมีแยมโลครับวันนี้เพิ่มแยมโลมาเป็นแยมโลใบเตยนะครับ แล้วก็ ไผ่เคี่ยวครับผมไผ่เคี่ยวนี่ใช้ครึ่งถุงนะครับ ก็มะขวิดนะครับผม ก็ ไม่ถึงครึ่งถุงดีนะครับนี่ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราส่วนผสมทั้งหมดข้าวข้าวผสมรวมกันเลยนะครับ เดี๋ยวตะปองจะใช้นี่ครับนี่ น้ำมักขนุนกล้วย <laughs> โอ้โหหลายเดือนแล้วมาดูกันสิเป็นยังไง อือหือ ข้นนะ เข้มข้นเลยนะครับนะข้นคักเลยท่านผู้ชม ดูครับผม อ่ะ เดี๋ยวไงมา ใส่ กันนะครับเดี๋ยวผสมตัวนี้ก่อนครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ผสมเหยื่อ กับส่วนผสมต่างๆเข้ากันเลยนะครับผม ก็จะมักด้วยนี่ครับ น้ำมักขนุนกล้วยนะครับหนึ่งทัพพีละกันนะครับผมนี่ โอเคครับผมมักแค่นี้พอนะครับ แล้วก็เราจะผสม ให้เข้ากันแล้วเอา มัดใส่ถุงไว้นะครับเดี๋ยวตอนเช้าไปรับชมกันครับว่าจะมีผลงานหรือไม่นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับไปติดตามผลงานกันครับผม โอเคครับผมนั่นก็เป็น สูตรเหยื่อนะครับที่เอามาใช้ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็มีเหยื่อเหลือจากครั้งที่แล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เหยื่อที่ปั่นไว้ตะปองก็แบ่งมานะครับนี่ เดี๋ยวเอามาผสมกันเลยนะครับผม ก็มาตามลุ้นกันนะครับว่าจะได้ผลงานหรือไม่นะครับเหยื่อสูตรนี้ ก็ถ้าไม่มีน้ำคะมักก็มักเป็นพวก นมเปรี้ยวอะไรก็ได้นะครับ ส่วนวันนี้ตะปองไม่ได้เอานมเปรี้ยวมานะครับ เพราะว่าใส่ น้ำมักกล้วยขนุนไว้ละอ่ะ เดี๋ยวผสมเอานี้แค่ครึ่งเดียวนะครับที่เตรียมมานี่ ผสมกับเหยื่อที่เหลือครั้งที่แล้วนะครับ มีเพิ่มมะพร้าวมาด้วยนะครับผมเพิ่มเพิ่มการแตกตัวครับ แล้วก็นี่ครับผม น้ำตาลสดยังเหลือ เดี๋ยวเอาใส่เลยนะครับท่านผู้ชม ผสมน้ำเลยนะครับผม สปองไม่ถึงกับเหนียวนะครับ ปั้นพอได้นะครับผม ก็มีนานามาเข้าหมายกันเหมือนกันนะครับนี่ขยะเพิ่มมาอีกละ ก็มาใช้บริการที่ บาร์ตะปองทำไว้นะ อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยละ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ตะกร้อเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวลุ้นกันครับว่าเหยื่อสูตรนี้จะมีตัวกินดีเหมือนงวดที่แล้วหรือไม่ ขอพาน้องโยนมาเลย อ่ะโอเคครับผม ไม้แรกชุดแรก นะครับ เก็บหนึ่งตะขอครับท่านผู้ชม ก็เกี่ยวด้วยเม็ดโฟมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผม ปีนี้ตะปองลด ขนาดเอ็นเรือสิบสองปอนด์นะครับแล้วก็ มาใหม่นี้ตะปองใช้เป็นตะขอเบอร์ใหญ่น้อยนะครับเบอร์ศูนย์ เบอร์เจ็ดครับผม ตรงอิซึมานะครับของ ยาโมโต้นะครับผม อ่ะหลังแรกชุดแรกลงละ รอลุ้นกันครับผม
อยู่แล้วเองอยู่แล้ว
เอาละครับผมท่านผู้ชมอันกลาง โดนครับผมท่านผู้ชม กินทีแรกเลยนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะลุ้นหรือไม่ เฮ้ยอันนี้ก็เอาครับผมนี่ เจ๊เจ๊อันเลียม หลุดแท้วะเอ็งหลุดไปแล้ว เออ ได้เจ๊ วัดแล้วกัน โอ้โห ตัวแรกตะปองหลุดไปแล้วครับท่านผู้ชม อะไรวะ ต้องทุนลงอีก ก็ตอนนี้นะครับหน้าเหยื่อเราที่ว่าตกลงไปในโห ฝูงปลาเข้ามาเลยครับผม เพียบเลยครับ เริ่มเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอลุ้นกันจะลงกินเหยื่ออีกหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็หกโมงห้าสิบห้าแล้วนะครับผม ก็มีเข้ามา สกิดอยู่สองทีครับยังไม่ได้ตัวนะครับผม ก็เข้ากินเร็วอยู่เหมือนกันนะครับช่วงแรก เอ๊ะ อันนี้นะครับนี่ เอาวะ โอ้ โดนแล้วครับท่านผู้ชม นี่ไง โอ้โห ยืบยืบต่อหน้าเลย อุ้ย อุ้ยโดนพร้อมกันแล้วครับ เจ๊ก็โดนครับผมนู่นนะ โอ้โห พี่ตั๊กข้างหลัง <laughs> โอ้ตัวเพียนไซส์สวยครับ โอ้โหว้าวพร้อมกันวะ <laughs> ดี โอ้ ได้คู่เลยครับ <laughs> ท่านผู้ชมนี่ โอ้รุ่นเดียวกันเลย ดึงไอ้คันถอยมาหน่อยเชือกเตะโอเคถึงว่าดึงถอยมายาวๆเออนะ นี่รุ่นนี้นะครับผมท่านผู้ชม อ่ะ เรียบร้อยครับ คนละตัวคนละแต้ม ถือว่าเสมอนะครับผมโอ้โห จัดว่าเด็ด โอ้โหใครเดียวกันเลย หน้าดินก็ชิงหลิวนะครับนี่ อยากเล่นเอาครับผม
เอ็งโดนอีกแล้วเอ๊ะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้ยไม่บ้านมารัวๆครับผมท่านผู้ชม โอ้โห โยกเอ็นตัวถอยหลัง ยื่นไป เย้ โอ้โหแม่บ้านนำแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะยอมยอม ตอนนี้ก็โมงจะสิบนาทีแล้วครับท่านผู้ชม ก็ หน้าดินก็เงียบๆไปเลยนะครับจะมีปลาขึ้นอยู่ตลอดนะครับนี่ น่าจะเป็นเพราะว่า มะพร้าวแห้งที่เราใส่นะครับมันแตกตัวแล้วก็ลอยขึ้นนะครับ ปลามันเก็บกินยุบผิวน้ำบนๆนี่ ส่วนชิงหลิวก็มีมากินอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่วัด ก็ไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่ไม่รู้ว่าปลาเล็กเข้ากวนหรือว่าไง โอ้โห
อ่ะ
ไม่ทัน
ขึ้นเลย
กิน ถอนทุนยกสูงเลยนะครับเมื่อกี้นี่ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผมหมายธรรมชาติก็ประมาณนี้นะครับ โอ้น่าจะพาไปเกาะอะไรแล้วล่ะ โอ้ชิงหลิวกินอยู่เรื่อยๆนะครับผมโอ้โหปลาอะไรขึ้นนู่น
มันก็เลยไปบอกนี่ไงลูกกินนะ
โอ้โห หน้าดินเปลี่ยนเดียวลงไปก็ยังเงียบอยู่นะครับ
ได้แบบว่า นะ ไปเลยเนาะอืม
โดน
บอกแล้วว่า
เอ้ยโห
ทำจะทุ่นจะหงายท้องเลย
ยันเหยื่อลงไปกินเลยนะครับนี่ โอ้เหลียว ตัวสวยดีนะครับ ไปอีกแล้วโอ้ยหลิวโอ้ยโอ้ยใหญ่ใหญ่
แล้ว อุ้ยเอ็งตัวใหญ่ ใหญ่ลิ้นมุน
เฮ้ยใหญ่โอ้โห
อุ้ยเอ็ง เอ็งช่วยหน่อย
ตักเลย
เอ็ง
<laughs>
เอ็ง
เออ
เอาสิ
เอาเลยงัดมางัดมาดึงมา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย รู้
เออมาค่อยๆลากมาเอ็นตัวลากเอ็นละ
ลุกเอ็ง
yes โอ้ เฮ้ย วางวางเอาแล้วท่านผู้ชมเลย แพ้ทางชิงหลิวแล้ววันนี้ <laughs> โอ้โหดู อ่ะแล้วค่อยๆโป๊ดระวังมือ พาจับตัวปลาอยู่ไหน โอ้โหดู เต็มปาก นี่ <laughs> อืมใหญ่จริง ใหญ่จริง โอ้โห เออพาออกได้แล้วพาออกได้แล้วไอ้ ใหญ่ โอ้โห ใหญ่จริงครับผู้ชม ชิงหลิวนะครับนี่ โอ้โหแจ่มแจ๋ว โอเคครับผมตอนนี้โมงยี่สิบตะปองก็เปลี่ยนเหยื่อหน้าดินไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ก็ยอมหลิวเจละ <laughs> แค่แต้มตะกี้มานี่ก็ ยอมเลยนะครับผม เดี๋ยวลุ้นหน้าดินเราต่อนะครับผมจะมีผลงานอีกหรือไม่นะครับ วันนี้มีลมนะครับแล้วก็ แดดก็กำลังออกนะครับอากาศดีก็เมื่อวาน ที่มาหลายเลยนะครับผม รอลุ้นกันครับ เอาอีกแล้วครับโอ้ยหลิว
อุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ็ง
โดนอีกแล้ว หลิวโดนอีกแล้ว โอ้ยลากมา โอ้ เอ็นล่างเอ็นล่างนี่ นี่ โอ้โห หลิวได้งัดตลอดเลยนะครับผม เอาอีกแล้ว ไปหนึ่งแต้มสวยๆ
เนี่ยกำลังพอดีปลาปาก
เป็นไงครับคลิปนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นไว้ยังไงครับระหว่างหลิวกับหน้าดินนะครับผม หลิวก็อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับเหยื่อก็ใช้น้อยกว่านะครับ โอเค ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ เกินลำคอเลยครับผมเหยื่อเด็ดของตะปองนี่ เอ่อก็เหยื่อชิงหลิวนะครับ บางทีก็มีนานาแล้วก็น้องๆ เอฟ ซี ถามมานะครับ ก็ใช้เหยื่อหน้าดินนะครับ แต่เพิ่มไฮเกรดมากกว่าน้อยนะครับ เราจะปั้นนวดนิ่มก็ได้ หรือว่าจะจีบเอาก็ได้นะครับ อยู่ที่การผสมน้ำนะครับ
อยู่ที่คนชอบ
โอเคครับผม แต่ตะปองกับแม่บ้าน ปั้นเม็ดเอาทุกครั้งนะครับผม
ไม่ใช่ชอบสีท้ายนั้น
ประมาณนี้ครับ โมงครึ่งแล้วครับท่านผู้ชม
งานกิน
ฮ่าฮ่า หน้าดินตะปองเงียบครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เฮ้ยว่ามากินยุคแค่ช่วงแรกๆเลยครับผม
โอ้ถ้าไม่เอาเลี้ยวมาไม่ได้ปลา
อ่า ไม่ไม่เล่นหลิวไม่ได้ปลาจริงวันนี้ กินใกล้นะครับ
คนละพันไปก็ได้นี่เอง
หน้าดินเงียบครับผม
ใช้สีเลี้ยวได้เกือบครึ่งวันแล้วเนี่ยต้นนั้น ก็ทั้งนั้นทุกที
ก็รู้สึกว่าจะเงียบๆไปเลยนะครับ ทั้งหลิวทั้งหน้าดิน แต่หน้าดินเงียบกว่าครับผม <laughs> โมงสี่สิบห้าแล้วครับผม ลมก็ปะทะแรงมาเรื่อยๆเลยนะครับนี่เลี้ยวเลย <laughs> ป่าก็เงียบไปเลยนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ แต่แรงไปด้วยลมครับผม <laughs> อาจะขอเปลี่ยนเหยื่อหน้าดินอีกสักชุดนะครับผม ตาลาย โดนอุ้ย
อุ้ยตัวใหญ่
เอาแล้วครับผมท่านผู้ชม
มัน ใหญ่ก็มั้ง
โอ้โห กำมัง
กำมัง
โอ้โห วันนี้เด็กตักปลาครับผม ปลากำมังนะครับตัวนี้ <laughs> กิน นานเลยนะครับ
งานกิน
กินขึ้นลงขึ้นลงยิบยับยิบยับ มาอีกหนึ่งแต้มครับเป็นชิงหลิว ผลงานของเจ๊ครับผม นำไปยาวๆครับ
ทำพอแล้วแหละนะคะ
โดนครับผมท่านผู้ชม โอ้โห พักใหญ่ๆเลย เจบอกลุดลุดว่ะ <laughs> โอ้ พักใหญ่ๆเลยครับ โอ้โห ตัวแค่นี้นะครับดิ <laughs> กินฝาลมมาเลยตะเพียนครับ อ๋อแต้มที่สองของตะปองนะ <laughs>
ไม่ได้ไง ถ้าลงนี่มันไม่ได้มันทีละขยักอะ
ลงเรื่อยๆ
จะลงวื้อ
อุ๊ย
เออ รถ มา
มีอาการนะครับผมอันริมนี่ ทีเดียวตึกเดียวหายไปเลย
เดี๋ยวรู้เรื่อง ยัง
โอ้น่าจะหลุดไปแล้ว โอ้โหอะไรวะนะ โอ้โห กินกระตุกทีเดียวหลุดเลยนะครับยังไม่ทันแต่วัดเลย
ยากยาก
อ๋อตอนนี้สองโมงสิบนาทีนะครับเดี๋ยวตะปองจะทยอย เก็บอุปกรณ์ที่เก็บได้มั่งก่อนนะครับผม โอ้โห ถอนขึ้นสองข้อนะครับวัดไม่ติดครับ นี่อันกลางครับผมท่านผู้ชม มีกินกระตุกแล้วก็ทิ้งทราย ไม่รู้จะกอเจอตัวหรือไม่นะครับ อ่ะโอเคครับผม
รู้เรื่อง
ก็ ทยอยเก็บอุปกรณ์กันเลยนะครับ
ไม่ติดอยู่ตรงนี้
อ่ะโอเคครับผมท่านผู้ชมเช้านี้ตะปองกับแม่บ้านก็ ตกปลาแล้วก็ เก็บอุปกรณ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นี่ มาดูผลงานกันครับผม ผลงาน ตกหน้าดินแล้วก็ชิงหลิวนะครับวันนี้ก็มีสูตรเหยื่อให้ด้วยนะครับผม นี่ ผลประกอบการ ส่วนมากเป็นของแม่บ้านเลยนะครับนี่ โอ้โหดูตะเพียน แล้วก็ปลากระมังนะครับเนาะโอ้โหถือว่าเด็ดนะเองเนาะ ชิงหลิวเพลินกว่าหรือว่าไง <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับนี่ ได้เยอะเลยตะปองได้สองตัวเองครับผม อ่ะ ยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับผมกดไลค์กดติดตาม ให้ช่องตาปองพาหากินกันด้วยครับผมทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผม ยังไงแล้วเช้านี้ก็ ไม่มีอะไรละ ไปเอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าถ้ามีเวลาก็ เดี๋ยวมาตกให้ได้รับชมกันอีกนะครับ ส่วนสูตรเหยื่อนั่นจะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็ นานาก็เอาไปปรับใช้กันเองนะครับผมไปครับเช้านี้ขอตัวลากันก่อนไปครับสวัสดีครับ
จ้า